ตอนนี้ต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุนะคะ พายุที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะคะ พี่ๆเกษตรกรต้องเตรียมอะไรบ้าง บางคนเขาเริ่มคุมพืชกันแล้ว บางคนเขาเริ่มแบบว่ามุงหลังคาให้พืชกันแล้วนะคะ เพราะว่าพืชถ้าได้รับน้ำเยอะเกินเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียได้เนาะ เตรียมเครื่องสูบน้ำเตรียมสายส่งน้ำแล้วค่ะ พี่หาท่อเอยอะไรเอยเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ ถ้ามันท่วมขึ้นมาเนี่ยมันเอาไม่ทันเด้อที่แม่ค้าจะแนะนำในช่วงหน้าฝนนะคะ เตรียมรับพายุของวันนี้คือตัวนี้เลยค่ะ สายส่งน้ำ PVC นะคะของ HD เกษตร เอาไปใช้กับปั๊มน้ำนะคะ หรือว่าเครื่องสูบน้ำนั่นแหละ พี่ๆค่ะใช้สายส่งน้ำของเราแน่นอนค่ะหนาเหนียวทนนะคะ ไม่กรอบแตกง่ายแน่นอน แล้วก็ไม่มีตะเข็บนะคะ ไม่มีรอยต่อ แถมยังรับแรงดันได้ถึง 4 บาร์ไปเลยค่ะ วัสดุของเขานะคะ มีความเงาวาวนะคะ หมายถึงมีสารเคลือบป้องกันรังสี UV นะคะ ทนแดดทนฝนนั่นเอง ความหนานะคะอยู่ที่ 1 มิลค่ะ ที่แม่ค้าถือนะคะ เป็นขนาดเริ่มต้นค่ะ ตัวนี้ 1 นิ้วครึ่ง และอันนี้นะคะ ขนาด 2 นิ้ว อันนี้ 2 นิ้วครึ่งนะคะ 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้ว แล้วก็ 8 นิ้วค่ะ พี่ๆเกษตรกรค่ะท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้เลยค่ะ หรือว่าจะกดตะกร้าได้นะคะ